สวัสดีครับ อากาศหนาวในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีอากาศ หนาวลมแห้งนะครับ ก็ ดูว่าไม่ค่อยจะมีฝนตกนะครับ มันจะมีหนาวแห้งกับหนาวฝนนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วง หนาวแห้งๆนะฮะ มีลมพัดมา เย็นๆนะครับ ทำให้อุณหภูมินี่จะ ต่ำลงกว่าอุณหภูมิจริงนะครับ อย่างเช่นว่าอุณหภูมิจริงที่ สิบสอง องศาอย่างเงี้ย ช่วงหนาวแห้งแล้วก็ลมแบบนี้ อุณหภูมิความรู้สึกของเราที่สัมผัสได้จริงๆก็จะตกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า องศานะครับ จัดๆเลยครับ บางวันนี่ อุณหภูมิลดลงถึง หนึ่งถึงสอง องศาเลยนะครับ อันนี้ก็คือหมายถึงพื้นที่ราบนะฮะ ถ้าจะเป็นพื้นที่บนยอดเขาจริงๆนี่ หิมะตกเลยนะครับ อย่างเช่นที่อี้ซัน หรือที่เหอหัวซันประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าในพื้นที่ราบหิมะจะไม่ตก แต่ก็อุณหภูมิเพียงพอที่จะทำให้หัวไชเท้านะครับ หรือผักกาดหัวเนี่ย เติบโตได้อย่างดีนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีลมพัดแรงบ้างเบาบ้าง แต่เขาก็สู้กับอากาศหนาว แห้งๆลมๆแบบนี้ได้อย่างดีเลยฮะ พืชปกคลุมดินที่เขาใช้หว่านตอนหลังเพาะปลูกนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะมีอากาศแห้งๆลมๆแบบนี้ เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ได้นะฮะ ยังไม่ ล้มหายตายจากไปจากไหนนะฮะ อาศัยว่าเป็น กินน้ำหมอกน้ำค้างไปประมาณนั้นนะฮะ สังเกตดูพื้นดินฮะ จะแห้งนะฮะ ไม่ได้ เปียกไม่ได้ชื้นอะไรฮะ ถึงแม้ว่าคลองน้ำจะมี น้ำไหลมาก็ตาม แปลงนาทุกแปลงก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการหว่านพืชคลุมดินไว้ทุกแปลงนะครับ อย่างเช่นแปลงนี้เขาก็ ใช้ความชื้นของน้ำในการย่อยอินทรียวัตถุในดิน แล้วก็ ทำให้พื้นดินมีความชุ่มชื่น แล้วก็มี พืชและก็แพลงก์ตอนเกิดขึ้นมาเองด้วยตามธรรมชาตินะฮะ กอไผ่ เมื่อหลายๆปีเข้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งเขาได้นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะทำให้เขาเจริญงอกงามได้อย่างดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีลมแรงขนาดไหนพวกเขาก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างไม่ย่อท้อนะฮะ การเผา ผมว่าการเผาก็ยังเป็นวิธีที่ดีแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับสำหรับการทำลายซากพืชนะฮะแปลงที่หว่านพืชคลุมดินหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยสดๆเนี่ยที่ว่ายังไม่ได้ไถเนี่ยผมว่าพืชมันจะขึ้นดีมากกว่าแปลงที่ไถนะครับ ดูครับ อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยแค่หว่านๆไว้เฉยๆนะครับ ดูมันจะเจริญงอกงามได้อย่างสวยเลยนะครับ มันเหมือนเป็นอะไรที่ธรรมชาติถูกกำหนดไว้แล้วนะฮะความแตกต่าง ความแตกต่างมันบ่งบอกได้ชัดเลยนะครับว่าแปลงที่ปั่นกับแปลงที่ไม่ปั่นในการหว่านพืชคลุมดินเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะฮะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ